สวัสดีจ้าหนูมาจากโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา หนูเฮ็ดโครงงานวิทยาศาสตร์อันหนึ่งอยู่เลยอยากให้คุณยายลองใช้อุปกรณ์ของหนูว่ามันสิดีบ่
นี่ก็ดีแค่ว่ะ อืมดีดี <laughs> ดีมากเลย
ปิดปิดเลย จ้าหนูมาจากโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา
จ้า
หนูเฮ็ดโครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ผ่ากกอย่างง่ายอยู่
จ้า จ้า
เลยอยากให้ยายลองใช้เบิ่งว่ามันใช้ดีบ่
โอ้เอา พยายเฮ็ด
ยายก็จับอันนี้ขึ้นมา
มา
ยายก็เอานี่สอดเข้าไป
โอ
แล้วก็ค่อยค่อยดึงออกมาจ้ะ
้ ดึงทางที่บ่
จ้า
ดึงจั่งซี้ไปล่ะ
แม่นจ้ะ
ที่ปากไปตัวที่ปากอะไร
ยายก็จับทางนี้ดึงเลยก็ได้
กลางเลยรับตัวเหมือนมันบ่
โอ้ดีเว้ย
ค่ะ
ดีเว้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่กลางเลยรับ
ดีจ้า หนูมาจากโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา หนูเฮ็ดโครงงานวิทยาศาสตร์อันหนึ่งอยู่เกี่ยวกับอุปกรณ์ผ่ากกอย่างง่ายเลยอยากให้ยายลองใช้เบิ่งว่ามันใช้ดีบ่
ไสเฮ็ดจั่งใดแบบใด
ยายก็จับอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาสอดกกเข้าไปแล้วก็ค่อยๆยกไป
โอ้ปวดเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวหลังบ้านหนาวขึ้นด้วยยังไง
เออดีหลายแต่เดี๋ยวน้าผู้ใดเป็นผู้สอนผู้อันนั่นมาฝึกมาให้นะ
ครูจ้า
โอ้ดีหลายดีหลายประหยัดเวลาเนาะ
ค่ะ ปิดเลยจ้าหนูมาจากโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยาเฮ็ดโครงงานวิทยาศาสตร์อยู่เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ผ่ากกอย่างง่ายแค่อยากให้ยายลองใช้เบิ่งว่ามันใช้ดีบ่
ใช้ดีอยู่ตัวละล่ะ
ยายก็ลองเอา
ผู้ใดพาเฮ็ด
ครูจ้า
มาเฮ็ดดีแท้เนาะ
ยายลองเบิ่งอีกอันหนึ่ง
เฮ็ดดีเว้ยครูพาเฮ็ดดีอ่ะ
จ้า จบเลย
มาดี
ดีจ้าหนูมาจากโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยาเฮ็ดโครงงานวิทยาศาสตร์อยู่เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ผ่ากกอย่างง่ายเลยอยากให้ยายลองใช้เบิ่งว่ามันใช้ดีบ่
ยายว่าเฮ็ดจั่งใด
ยายก็จับอันนี้ไว้ กำไว้เลยก็ได้จ้ะแล้วยายก็สอดกกเข้ารูจ้ะ ค่อยๆดันเข้าไป
อืมบ่ได้ ทำได้แล้วบ่นี่
ยายก็ดึงทางนี้ออกมาเลย
มาดูแล้วค่อยถ่ายบ่
ดึงเลย ก็อยากให้เราใส่เรื่อยๆ พวกเรามาจากโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา มีอุปกรณ์ผ่ากกอย่างง่ายมาให้ยายลองใช้เบิ่งว่ามันสิใช้ดีอีหลีบ่
ยัง
อืม
กดกดยัง
นี่จ้ะ ยายก็ถืออันนี้ไว้แล้วก็เอากกมาอันหนึ่ง ยายก็จับกกทางนี้ยายก็เสียบลงรูเลยจ้ะ
จ้ะ
แล้วยายก็ค่อยค่อยดึงออกมาเลยจ้ะ
โอ้
มันง่ายกว่ากันนะยาคือ
ง่ายกว่ากันได้สี่เซนพอดีเนาะ ได้สี่เซนพอดี ง่ายกว่ากันแต่ว่าตีแต่ว่าใส่มันบ่ออกคือเฮาซอยเอา
จ้ะ ขอบคุณจ้ะ ค่ะ สวัสดีจ้า หนูมาจากโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา หนูเฮ็ดโครงงานอันหนึ่งอยู่เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ผ่ากกอย่างง่าย ให้อยากให้ยายลองใช้เบิ่งว่ามันใช้ดีบ่
อันเฮ็ดจั่งใดล่ะล่ะ
ยายก็เอากกมา ยายก็สอดสอดใส่รู
จ้า เอากกมาแล้วสอดใส่จั่งซี้บ่
จ้า
จ้า
ขาดตัวหนึ่งดึงลงมาลูก
ก็ดึงออกเลย
โอ้คือเฮ็ดดีแท้ว่า
ยายลองอีกอันหนึ่งก็ได้
จ้า ลองอีกอันหนึ่งบ่ค่ะ จ้าน่าจะย่องลองอีกอันหนึ่งโอ้ยคือเป็นตาเฮ็ดดีแท้นี่แม่ ไม่ยืมแม่เด้อ อะไรส
พิ อเลย